ครับสวัสดีครับนี่ชื่อช่างแมวครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน แอร์ห้องซ้อมดนตรีนะครับมีปัญหาเย็นจัดนะ CENTRAL AIR เซ็นทรัล ขนาด 12,178.08 นะครับ รุ่นก็ CFW-2
ใส่หมดยัง
ใส่
2 TF12
ตรงข้างล่างครับเดี๋ยวข้างบนนะ
ไปใส่สิ
เย็นไม่ตัด
แล้วเนี่ย
ใส่แล้วครับ
แกะจับกระแสแอมป์ <laughs> แต่นานแล้วล่ะนานมากแล้ว โอเคครับ แกะฝาเดี๋ยววัดไฟดูนะครับ ตรงนี้ฝาปิดมีลายวงจรนะครับตรงนี้
ปอน ไอ้รีโมทห้องที่ไทยอยู่ไหน
เดี๋ยวตั้งมิเตอร์ดิจิตอล AC นะวัดขาออก228 โวลต์นะครับ เย็นจัดไม่ตัด จับกระแสแอมป์กันกี่แอมป์ไป จับกระแสแอมป์4แอมป์นะครับ 4.15 แอมป์ ปิดรีโมท
ท่านขาสองก้อนครับ
งั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ดูสามห้องนะครับผมแล้วห้องที่ไทยห้องหนึ่งเดี๋ยว
ครับครับครับ ได้พี่
มีอะไรพี่โทรหาผมแล้วกัน
ครับผม กดรีโมทก็ตัด เย็นจัดไม่ตัด
ต้นนาฬิกาเหรอ
ต้องดูเทอร์มิเตอร์นะ ตอนนี้ตั้ง28 องศาเลย จะมาลองแกะ thermistor นะครับ ตรงนี้ออกนะเดี๋ยวจะมาใส่ด้านหน้าดู ว่าอุณหภูมิตรง นี้จะเปลี่ยนไหมนะครับ วัดหน้าแผงคอยเย็นนะครับ ตรงนี้นะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย รอถึง13องศากัน ลองตั้ง30 32ไป31เลย31ก็ยังไม่ตัด ด้านหน้า 18.2 แอมป์ยังขึ้นอยู่เลยนะครับ นี่หน้าแอร์ 15.7 แล้วนะครับ ยังไม่ตัด ตั้ง31นะครับ เตอร์จุดนี้กระแสก็ยังอยู่ที่ 4.12 แอมป์นะครับ เดี๋ยวต้องแกะ ฝาดูแล้วมั้ง เดี๋ยวไล่วัดไฟดู วัดไฟตรง thermistor นะครับ 3.9 เมื่อกี้ จุดในวงจรนะครับ 3.9 โวลต์นี่แหละจุดนี้นะจะวัดยากหน่อย 4.4 โวลต์นะครับ 3.9 3.8 ต้องแกะเมนบอร์ดดูแล้วล่ะ ตรงนี้หน้าแอร์ 11.9 นะครับ โอเคครับแกะเมนบอร์ดมาครับ วัดไฟขาคอยดูนะครับ รีเลย์12 โวลต์จุดนี้นะ ตัวดำนี่นะ ตั้ง DC วัดจุดนี้นะครับ มี 2-3 โวลต์เอง อ๋อแสดงว่าน่าจะเป็นที่ตัวรีเลย์เอง ไฟไม่มีจ่ายแล้วนะ เนี่ยวัดเทียบ C capacitor จุดไหนเอ่ย จุดนี้ก็ได้ วัดจากเทอร์มิเตอร์ไปแล้วกันไม่แน่จุดไหนจ้ะ ลองวัดดูแล้วนะครับ ไฟตัวนี้จ่ายตลอดอยู่ ไฟขาคอยนี่นะ ต้องกดหน่อย 14.33 นะครับ เป็นเพราะอะไรกันแน่เว้ย บอร์ดเบิร์ดก็ดีนะ ต้องให้ดูเทอร์มิเตอร์ ไม่ตัดเลย โอเคครับเดี๋ยวถอดเมนบอร์ดไปไล่ดูนะข้างล่าง แกะมาแล้วนะครับ ไล่ขามา เทอร์มิเตอร์มา รู้สึกจะมีปัญหา ตรงนี้เนี่ยขามาเข้า IC นี่นะ มีรอย spark กันอยู่ขาด ขา thermistor นะ นี่นะชุดนี้ แรงไฟน่าจะมีปัญหาเข้า IC นี่นะครับ ตัวนี้นะ processor นี่นะ วัดดูไอ้ thermistor ก็ดีนะครับ ลองขูดๆไล่ดูนะ อาจจะขาดหรือช็อตเชื่อมต่อกันนะครับ ขาดก็มีช็อตด้วย กับเส้นล่างกับเส้นกลางนะ 1 กับ 2 นะครับ เท่าที่เห็น โดนน้ำเราส่วนมาก จะมีลายเส้นล่างนะ ก็เส้นบนเส้นที่ 2 นะครับ ต้องซูมหน่อยนะครับ เพราะลายจะเล็กๆนะครับ ลายวงจรเข้าคายซีเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองซ่อมดูกันนะ โอเคครับ นี่ก็ใช้หัวเรือปุ่มเมื่อกี้แล้วนะครับ ล้างด้วยทินเนอร์ 3A นะครับ ใช้สายไฟเล็กๆนะครับ ต่อนะครับ นิดเดียวนะครับ มันเส้นเล็กมากนะครับ ซูมนะครับ สายทองแดงเล็กๆนะครับ เพราะว่า นี่ ต้องใช้กล้องซูม เส้นหนึ่งเหมือนขาดอยู่เนี่ย โอเคครับ นี่ประกอบใหม่นะครับ โอเคเปิดลองไหมแล้วทาง30อยู่ ดูสิจะตัดไหม เราทำงานกัน โอเคครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ 3.39 เดี๋ยวจะเอา thermo ใส่นะครับ ใช้หน้าแอร์เลยตัดไหมทั้ง30ถ้าตัดก็แอมก็หายนะครับ โอเค ตัดแล้วนะครับตอนนี้30ตัดแล้ว ไม่เอา thermo ใส่นี่นะครับเดี๋ยวกดรีโมท เดี๋ยวจะลองเพิ่มอุณหภูมินะครับ ตรงนี้นะไอ้ลดอุณหภูมิจาก30เป็น25นะครับ ดูว่าต่อไหมนะครับ ตอนนี้ตัดแล้วนะครับทาง25ครับเทสให้ดีนะตัดทั้งต่อนะครับ ที่ต้องรอหน่อยหนึ่ง อ๋อโทษที ตอนนี้ไอ้ thermo มันอยู่นี่ มันมองว่าเย็นแล้วนะออกมาข้างนอก หน้าแอร์ไม่ทำงานนะ โอเครอแป๊บนึงครับ โอเคต่อแล้วครับ ต่อช้าหน่อยเพราะว่ามัน thermo มันไม่อยู่ตำแหน่งเมื่อกี้มันจับความเย็นอยู่ โอเคทำงานใหม่4จุด ตีไว้ไม่เกิน5แอมป์นะครับสตาร์ท25แล้วโอเคผ่านละ รอดแล้วแหละ โอเคครับนี่ก็ซ่อมแอร์ห้องเช่าดนตรีนะครับ ไอห้องซ้อมดนตรีห้องเช่าดนตรี โอเคยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ การก็ต้องเช็คให้ดีนะครับเดี๋ยวประกอบกัน